ครับวันนี้จะ เซอร์ไพรส์ป้าไข่อีกหนึ่งรอบนี่เราจะเซอร์ไพรส์ด้วยของน่ารักน่ารัก นี่
น้ำตาเลนน้ำตาลได้เลย
วันนี้เราจะเซอร์ไพรส์ป้าไข่นะครับทุกคนวันนี้ดิวเพิ่งมาถึงบ้านนะครับสีเซอร์ไพรส์ป้าไข่เด้อพี่น้อง
เจ้านั่นล่ะโตเจ้า
เฮ็ดอย่างนี้ป้าไข่ อุ้ย
ถาม
ป้าด เอาข่าวใช้หวด เอาเจียนอุ่นบ่
จ้า
สีอุ่นบ่
อุ่นข่าวเด้อ
หลายๆคนคิดฮอดป้าไข่พี่น้องนี่หลายคนคิดถึงป้าไข่ วันนี้วันแม่ วันแม่
วันแม่ค่ะ
มือ ฮือวันนี้วันที่10นะเนาะ
วันนี้วันที่10ค่ะ
วันนี้วันที่10
10
วันแม่วันที่
12
12มีของขวัญมาให้คุณแม่
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ยิ้มอีกแล้วเส้นนั่นมันน้อยไป
ไหน เส้น
มันน้อยไป
เอา
มันน้อยอยู่ติ
เอาจังไหนล่ะเส้นนะอ่ะนั่ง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 โซฟาก่อน
นางต้องมีแฮ
นั่งเซามีแฮงก่อนอ่ะ นั่งเซามีแฮงก่อนนี่หลานเพิ่งมาฮอดพี่น้อง
แต่มาฮอด
หลานหัวตะมาฮอดบ้านฮอดซอง เส้นนั่นมันน้อยกันเลยเอาเส้นนี้มาให้
เสียนั่นมันน้อย มันน้อยเด้อ
เอาเบิ่งผู้เดียวกันบ่
เปิดได้ปะ
อันเวลาเปิดอันเส้นเอ็นคือขืนว่า
ตื่นเต้นไงหนวด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เส้น
เอาไปใส่ออกงาน
จะจื
อย่างก่อน ปากใครบอกว่าขอก่อยหักหมด20 บาทหนึ่งเด้อล่ะ
ใส่เบิ่งกันนะ เออจ้า
มากปะมากปะ
มากหลาย
หนักบ่เนี่ย
มากหลาย
มันหนักบ่
เก่งคออยู่ตอนนี้
เอาไว้พรให้หลานเนี่ยไว้พรให้หลานเนี่ย
ขอให้เจ้าอยู่ดีแม่สุขภาพแข็งแรง ทำมาค้าขายก็ให้ขายได้ขายดีให้ตุ้มพี่ตุ้มน้องตุ้มพ่อตุ้มแม่ตุ้มลูกตุ้มหลาน ตุ้มปู่ตุ้มย่าตุ้มแม่ป้าน้ำพร้อม
วันนี้มาหาป้าไข่แล้วนะครับได้ไปแล้วของขวัญวันแม่ ปื๊ด ไปใส่ออกงานเอาไปใส่ออกงาน แม่นใส่ออกงาน
มันใหญ่
คลิปน่ารักน่ารักนะครับจากน้องดิวกลับบ้านมานะครับพอกันไหมเด้อพี่น้องนะครับป้าไข่ทักทายบ๊ายบายครับ